สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดน้ำจตุจักรนะครับ ตอนนี้จะสอนกลหนังยางให้ต้นตาลอีกทีนะครับ ดูดีนะต้นตาลจับอย่างนี้นะครับลูก ขึ้นเลยครับจับขึ้นมาอย่างนี้ครับ ขึ้นหมุนอย่างนี้ครับลูดนิ้วโป้งนิ้วกลางลงลงครับ ลงล่าง แล้วขึ้นมาครับ แล้วหมุนครับค่อยๆนะครับ เวลาจับมุมกล้องต้นตาลดูทีนะครับ มุมกล้องต้องระวังเลี่ยงมุมกล้องมุ่งนี่เลี่ยงคือเราเลี่ยงมุมกล้องเห็นไหมครับแล้วเราขึ้นมาอย่างนี้
หลบมุมกล้องหน่อย
มุมกล้องอยู่ตรงนี้ ต้นตาลหน้าเราขึ้นมาสูงนิดหนึ่งเอาใหม่ครับขึ้นมาใหม่ครับอีกทีนะครับ
มืดไหม มืดไหม เอาเป้าเรียนเป้า
จับ หลบมุมกล้องลากลงมาข้างล่างครับลากตรงนี้ลงมาเลยครับลากลงไปช้าๆลากขึ้นไปเลยครับ
เอาไหม
ขึ้นไปข้างด้านข้าง ขึ้นไปต้นตาลต้องให้ขึ้นไปอย่างนี้เลยครับ ขึ้นไปนิ้วชี้ดูนะหลบมุมกล้องขึ้นไปตรงนิ้วชี้จับ ให้ขึ้นไปที่นิ้วชี้
ไม่ได้ใจ
จำได้ไหมอีกทีครับ
เหนื่อย
ดึงหลบมุมกล้องไปทางนิ้วชี้ครับขึ้นปาดขึ้นไปแล้วทางนิ้วชี้อันนี้ ขึ้นไปทางนิ้วชี้ จำได้ไหมแล้วก็เข้าหามุมกล้องลองโชว์อีกทีครับ จับใจเย็นๆนะครับ มุมกล้องอยู่นี่มองมุมกล้องเลยครับขึ้นมาหลบครับหลบมุมกล้องขึ้นเลยครับขึ้น
หลบเออ
นิ้วชี้ต้นตาลดึงลึกไปนะครับ ต้องมาดึงตื้นๆอย่าดึงลึกขนาดนั้นเดี๋ยวคนด้านซ้ายจะเห็น นะครับ ด้านขวาจะเห็นอีกทีครับ เอาใหม่ครับใจเย็นดูมุมกล้องไว้ครับ ต้นตาลต้องระวังหลบนิดเดียวครับลงมานิดเดียวพอครับขึ้นเลยครับโอเค
ทำหน้าหล่อหน่อยดิ
เข้าใจไหมครับนะฮะออกมาโอเคครับสวัสดีครับ
ทำหน้าหล่อหน่อย